นี่มามาจับหน่อยมาจับหน่อยโอ้ โอ้ท้องท้องท้องมาเร็วท้องแล้ว ท้องท้องท้อง ท้องมานี่แล้ว ท้อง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  มาจับหน่อย ท้อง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  ท้อง ทำหอยนั่น โอ้ยท้องท้องท้อง
ต้องเรียกต๊อกต๊อกเด้อจะทาบ่เรียกกุ๊กกุ๊ก
แล้วก็บ่ย่านคนน้ำก่อนนี่นะ คุณท้องนี่บ่ย่านคนเลยก็คุณคนเก่งเก่งคุณท้องหน่อยนะ
เออเอา
จิกคอยเสยพุ่นเด้
เออมาห้านำ
มาแล้วกุ๊ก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  โอ้ยอันนี้นะไม่ยอมเข้าไปไข่ไหนอะไรนี่นะ
อืม
เพิ่นไข่ไหนล่ะเนี่ยนะ
เอ้า
ในผู้สาวไม่ลืมผู้สาวเก่าหรือน้ำบักขาวเนาะตะกี้ไปวน
เออ
ไปวนอยู่ในคอกไก่ขาวพุ่นกุ๊ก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 มาเร็ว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 
มากุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 
อย่ากวน
กุ๊ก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 เอาตอกกับประมาณละตอกเอ้ย
กำลังมา
เอาลูกทั้งเจ็ดไปไหนลูกทั้งเจ็ดนะ
ลูกทั้งเจ็ดไม่สนใจเลยพวกเนี้ย
กุ๊ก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 โอ้ยบ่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 เพิ่นจิกอยู่โพนโพนพุ่นนะเจ้าปอกไว้พุ่นติ
ลูกทั้งเจ็ดอยู่หลังบ้าน เออ
อืม
โอ้แม่มันติ
เดี๋ยวฮะสิไปเบิ่งอีกจอมนึงครับผมพุ่น โอ้อันนั้นแม่ลูกอ่อนแม่ขาววะน่ะ
แม่ลูกอ่อนเออแม่ขาว เอาตุ๊ก
แม่ขาว
เอาลูกเอาเอา
อันนี้
เอาเอาลูกเอา
ลูกทั้งห้าและลูกทั้งสาม สองรุ่นครับผม รุ่นใหญ่นี่รุ่นใหญ่กำลังเป็นบ่าวเป็นสาว รุ่นใหญ่นี่ รุ่นใหญ่นี่เว้าง่ายๆเด้เนี่ย
เอา
คุณคนดี
มานี่ลูก
จับก็ได้ โอ้ยลูกผมมาทายให้พ่อเนี่ยละแพงพ่อสิเล่นกับไก่ แพงขวัญเอ้ย แพงขวัญ มาทายให้พ่อเนี่ย พ่ออยากเกี่ยไก่กับแม่
เดี๋ยวยุงกำลังออกแล้วเนี่ย
ยุ่งก็ออกน้ำมือแรงครับผมฝนตกเนาะ ฝนตกสองสามมือเหรอโอ้ย สี่ทุ่มหาทุ่มเขาได้ปีนต้นบักลำไยไปเอาไก่เขาคอกนี่พากันนอนแต่คอกบ่พากันนอนแต่ต้นบักลำไยต้นไม้เปียกมันยอดมันแยดกะตะลิตนเพิ่นเนาะ
อยากลงน้อง เอาลูกเอา
ฝนตกยังวะ ฝนมาตกไว้แต่ปีนี้เพราะท่าน อันพฤษภาเตียอันนี้สามสิบเมษาทายวันที่สามสิบเมษาสามพฤษภานั่นล่ะ เอาไปได้เบอร์ละหนูน้อยทั้งเจ็ดออกมามันแตกสดๆหลายๆในลูก
พวกนั้นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไปอยู่หลังบ้านไปอยู่ไม่ใช่ไปอยู่ในหลุมนั่นเหรอ
มันมีปวกติเนาะหลุมทั้งหลังก็ได้แม่นบ่แม่
ข้างหลังมีปลวกตัวเล็กๆเต็มนะ
พุ่นน่ะเสียงไก่ตอก ตอกแตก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 
อันนั้นก็กินปลวกเด้อันนั้นก็กินปลวกเด้ นั่นไงตัวเล็กอ่ะ อืม
หันไปทาง ไปทางหนูดำทั้งสามก่อนหนูดำทั้งสามครับหนูดำหนูดำทั้งสามครับ ดำเอ้ย ดำเอ้ยดำดอกหมาก
เอาลูกอันนี้อ่ะ อ่ะ
ดอกหมากดอกหมากมองขาวขาวมองข้อนะเกินว่าดอกหมาก แต่งกับหมากบอดหลายปันใดดอกหมากแบบ ระดับเลี้ยงเกตเลี้ยงเล่นครับผมไม่ใช่ระดับประกวด แต่เรารักด้วยใจเลี้ยงด้วยใจครับผม
ไม่อยากกิน นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาลูกมา
สามตัวนี่สามตัวนี่สิเป็นไก่แจ้ธรรมดาครับผม
หมดแล้ว
อันนี้พ่อเพิ่นนี่พ่อเพิ่นนี่ เอ๊ะแม่ดำนี่คือออกจากฝูงดำมาวะ
มันโดนไอ้บุญหลายไล่มา
เออบักบุญหลายไล่แต่มื้อเช้านี่กระต่ายไล่แต่มื้อเช้าเสดิดออกมาเลย มื้อแลงสินอนได้น้อสิกลับเข้าไปในคอกบ่น้อ มื้อนี้มันไข่ใดล่ะเฮ้อ
แถวนี้แหละเนี่ย แต่อันนี้
กระตากบ่ได้ยินเสียงกระตากบ่
ดูแลดีดูแลดี
คักแท้ดอก
take care ดี
เห็นผู้สาวนี่คักแท้ดอกบักขาวเนี่ยเขียวเขียวก็
take care ดีอยู่หรอกดูแลตลอดทั้งวัน
เออ คักแต่ดอกเพิ่นนั่น ตอกแตกตอกแตกตอกแตกมาแม่ลูกมาเนี่ย ตอกเอ้ย พุ่นน่ะ ตอกอยู่ทางพุ่น ไปเบิ่งตอกก่อน ตอก ตอกก็กินรอบนึงแล้วเอ้าตอกก็มีออกมาหาตัวแสดงว่าตัวนึงเศร้าฟักแล้วเดิเนี่ยเนาะ
น่าจะ
มื้อเช้านี่ก็เห็นหมอบตัวเดียว เพราะว่า ไก่ไก่ตอกแตกตัวใดก็เอา <laughs> เอาไปใส่ลังเลี้ยง มันก็เลยเศร้าฟักบ่ตัวนึง
เอาออกมาแล้วก่อนมันแข็งแล้วก็เลยเอาออกมาก่อน
เอาใส่ลังได้อะแม่
เอาใส่ลังไก่ ที่จาน
ตอกแตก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  ตอกแตกกินข้าวติลูก ไปเบิ่งแม่ขาว แม่ขาวแม่ขาวพาลูกกินปวก โอ้ เจ้าก็ไปไงมาเป็นหัวพุ่นติแม่ลุง
นั่นไงอยู่ร้านอยู่ตรงนู้นไง
ฮะ
นั่นไง
นี่แม่ขาว แม่ท้องแตกไหมแม่ท้องแตกไหมตอนแรกข้อยก็เห็นแตกอัน แตกเจ็ดตัวบุ วันนี้บัดเบิ้งไม่ละเห็นหกตัวหนึ่ง เบิ้งแม่ท้องไกลๆก่อน เอออันนี้แม่ท้องครับแม่ท้อง แต่ว่าเอาไข่ขาวหางดำมาให้เราเบาะหลายหน่วยอยู่เพราะว่านั่นล่ะที่ไข่ขาวไก่ขาวหางดำมัน บ่รู้ยังกินไข่มันนะจะบ่รู้ว่างูหรือกิ้งกือก็เลยมาให้แม่ตัวนี้ฟัก ลูกมันนี่ก็สิมีลูกท้องแน่ลูกขาวหางดำปนแน่นี่นะ เมื่อเช้านี่รอดออกมาจากซุ่มดีดีแม่ได้ห้องหา รอดหนีแม่ดีดี บ่ายมาแรงมาแม่ลุงเอาปวกไม่เพิ่นกินโอ้ยพาลูกกินดีจังเนาะเคลียร์ดีจังเนาะบัดนี้เนาะ เอาท้อง เลี้ยงลูกใหญ่ๆเด้อ เลี้ยงยากยากเด้อไก่เจ๊เตี้ยเนี่ยเลี้ยงยากจังเอาไปเลี้ยงเองตายต้องหลายตัวเลยยังวะ เป็นจังไดบุเป็นเงาเงาเป็น ตาตูบขึ้นจักยุงกัดโอ้ยจักเป็นอีหยังแน่ ตายหลายอยู่ อันนี้ก็เลยให้แม่มันเลี้ยงเมื่อก่อน เอาแจ้น้อยมาให้แจ้ธรรมดาเลี้ยง อันนี้คือจังขาวคือจังท้องหางดำกับบ่ดำดีเนาะจักเป็นจังไดมันเป็นไก่แจ้แฟนตาซีไก่แจ้ผสมหลายสีนี่นะเพิ่นเอาให้นี่นะ
ไม่กินเหรอไม่เอาพอยังไม่พอเหรอลูก
ไปเบิ่งปวกกับแม่ลุงก่อนแม่ลุงเกี่ยวไก่โอ้ยนึกว่าแม่นอยู่ใดเนาะเพิ่นหนูน้อยทั้งเจ็ด มาอยู่พอเอิ้นกุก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 ก็บ่ไปวะ มาอยู่หลุมปวกไปเกาะเพิ่นน่ะ โอ้ย กินปวกที่ลูกได้หลายบ่ เหลือหลายบ่ลูก
เหลือไม่เยอะหรอกหลุมนี้นะ
โอ้ที่คอยเห็นอันเป็นจุ่มหัวขึ้นน่ะเห็นนั่นติ
แมน
จัดการง่ายเลยแม่นบ่
ย้ายเลยย้ายด่วนเลย อันนี้บอกทีแรกเลือกเรียกมากินแล้วไม่ยอมกิน
อืม
ต้นขุดไม่ไหวนะ
ได้กินแล้วติดใจที่เนาะเพิ่นบ่ยอมไปไหนเลย หนูน้อยทั้งเจ็ดครับอันนี้รุ่น รุ่นกลางเนาะ
เอาเอาเอา เอานี่อ่ะอ่ะอ่ะ
ลูกสาวลูกชายแม่ลุง โอ้ยแม่อัน
ยุงเยอะอ่ะพี่
แม่จับขวดแก้วนะมันสิตัดหญ้าถือแม่เอาใส่ไว้ในคูก่อนก่อนเออไว้นั่นก่อนก็ได้
ยุงเยอะตามสบายเลย
ยุ่งหลายเนาะยังมาแรงยุ่งหลาย
ไปก่อน ไม่ไหวไม่ไหว
หนูน้อยทั้งเจ็ดครับผมหนูน้อยของเจ็ดของแม่ลุง มากินปวกครับปวกอยู่นี่ติลูก แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ขุมปวกแม่เพิ่นงัดหัวมันไปแล้ว มันก็มาเล่มกินอยู่ก้นขุม ที่มองต้นไผ่ หลังบ้าน เอา มาขึ้นค้อนไว้เถอะลูก แต่เว้นมาหันตกดินมาขึ้นค้อนไว้เถอะวะ อันนี้เป็นโซนไก่แจ้ขาวหางดำครับผม แม่สามผู้หนึ่ง คอกห้างเพิ่นนี่นะ ห้างไข่เด้อบ่แม่นห้างเบียร์สร้างร่างไข่บ่แม่นร่างเบียร์สร้าง <laughs> ตอนแรกไอ้อันตั้งไว้น้ำพื้นนี่นะ ตั้งไว้น้ำพื้นแล้วโอ้ยไข่ข่อยจักถืออีหยังกินขนาดแม่มันหมอบอยู่เด้ ตอนแรกเป็นสิบหน่วย บัดนี้ก็เหลือเก้าเหลือแปดเขาว่าเอ๊ะเลยข่อยนับหลงวะ มามื้อสุดท้ายเหลือหกหน่วยอ้าวบ่หลงแล้วว่ามันต้องมีอีหยังมากินมันวะ บัดนี้ มาเบิ่งข้างๆบัดเนี่ย นี่แหมพี่น้องมันเคลียร์มากินแหมคุณแหมคุณแหมบ่รู้ว่าเป็นขี้กิ้งกือหรือว่าสิเป็นอัน งูสา เป็นหูจองปองอยู่แหมมันโดดกินแต่น้ำแหมเบิ่ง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 แหมเปียกมันน่ะเห็นบ่เนี่ยเนี่ยพี่น้องเบิ่งดิ เนี่ยมันจ่อกินซะเนี่ย ป๊าดไปกินของไข่ข่อยไปต้องหลายหน่วย น้ำจับปานใดก็บ่เห็นข่อยก็เลยย้ายหั่งขึ้นมาไว้ข้างเทิงเนี่ย มันนี่ก็เลยเอาหั่งขึ้นไว้ข้างเทิงแต่มันบ่ได้ไข่อีกเที่ยไข่ส่วนที่เหลือก็เลยเอาไปใส่ตู้ฟัก บัดนี้นี่ข่อยเลยทำท่าเอาไข่เน่านะไข่ห่างหั่งนะมาวางไว้ สามหน่วย มื้อแรกเหลือหน่วยเดียวแหม จักอิหยังมาคาบกินไปยังบ่ มื้อที่สองมา หน่วยเดียวที่เหลือก็บ่เหลือ ข่อยยังจับฆาตกรบ่ได้เท่น่ะ ว่ามันเป็นกิ้งกือหรือมันเป็น หรือมันเป็นหรือมันเป็นอันงูสา บ่ปลอดภัยแล้วซุมื้อนี้ไข่บ่ปลอดภัยแล้วว่ายัน ยันยังมากินมันอีก ไปไปเบิ่งทางนอกต่อ แม่ลุงจัดการซับปวกให้เพิ่นกิน โอ้ยขาวจันพานโอ้ไก่เขากินน้ำแน่ขาวเอ้ย นี่ขาวตีนกุ่น เสียกพันตีนมันเลยกุ่นไปปานนั้นก็เคลียเคลียหาให้ลูกกินดีดีเนาะ จังซี่ล่ะคนเป็นแม่ ตีนบ่ดีปานใดก็เคลียลูกเพิ่นเพิ่นยืนขาเดียวเพิ่นอีกขาหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยนี่ปานใด เพราะว่า นิ้วเพิ่นหายไปหลายนิ้วอยู่ เสียกพันตีนเพิ่นนะแล้วเราก็บ่เห็นเนาะบ้านไปต้องหลายมื้อจังเห็นตีนดำเบิด ขาดไปต้องสองนิ้วสามนิ้วพุ่นบ่นะ นิ้วตีนเพิ่น ปานนั้นก็เคลียร์ลูกสู้ลูกกิน หาสู้ลูกกินดีดี นี่ล่ะชีวิตความเป็นแม่ อันนี้ก็แม่เพิ่นนี่นะหาสู้ลูกกินดีดีเนี่ยแม่เนี่ย แม่ตัวดำๆนี่นะ <laughs> หาปวกสู้ลูกกิน <laughs> มื้อนี้เบิ่งชีวิตไก่แจ้แม่รุ้งครับผม เพิ่นเจียไปรอบนึงแล้วเฮาบ่ได้มาถ่ายเนาะเฮามักแต่เลิกงานมาตอนเจียใหม่ๆแตกแซวแซวเป็นตาถ่ายเก่งซั่นว่าเฮามาสวยติเฮามาค่ำติบ่แม่นมาสวยมาค่ำ มันก็เริ่มอิ่มแน่แล้วเนาะ ก็เลยบ่แตกแซวแซวปานใด มื้อนี้ลาพี่ลาน้องครับผม มื้อหน้าสิพาไปเล่นนำไก่แจ้ใหม่ พี่น้องมีความสุขความเจริญกันตอนโทนา กินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลำลำรวยๆงัวควายเต็มล้นตอนเลี้ยงเฮียน เลี้ยงควายดอนให้เป็นตัวเขาค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นตัวเขาแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วหุดให้ไข่ไถนาผู้ขาเสียงอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม